ลองหลับตาลงสักครู่ แล้วตอบคำถามนี้กับตัวเองอย่างซื่อสัตย์นะคะ คุณรู้สึกเหนื่อยล้าจากการพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบอยู่ใช่ไหม คุณวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรงเมื่อทำผิดพลาดใช่หรือไม่ หลายครั้งที่คุณทำดีเพื่อคนอื่นมากมาย แต่กลับมองข้ามความต้องการและเสียงเล็กๆในใจของตัวเองไปอย่างสิ้นเชิง เราเข้าใจความรู้สึกนั้นเป็นอย่างดีค่ะ เพราะในโลกที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบนี้ การที่เราจะหลงลืมที่จะดูแลจิตใจตัวเองไปบ้าง ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายดายเหลือเกิน เรามักถูกสอนให้เป็นคนดี ให้เป็นผู้ให้ ให้เสียสละ แต่เราไม่เคยถูกสอนอย่างจริงจังว่า การที่เราจะรักและเมตตาผู้อื่นได้อย่างแท้จริงนั้น มันต้องเริ่มต้นจากการรักและเมตตาตัวเราเองก่อนเป็นอันดับแรก ลองนึกภาพดูสิคะ เวลาที่คุณต้องแบกรับความคาดหวังจากคนรอบข้าง แบกรับความรับผิดชอบในชีวิตการงาน และชีวิตครอบครัวเอาไว้บนบ่าทั้งสองข้าง จนแทบจะไม่มีพื้นที่ว่างในใจเหลือไว้ให้กับความรู้สึกอ่อนแอ ความเหนื่อยล้า หรือแม้แต่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น การตำหนิตัวเองกลายเป็นเหมือนเสียงวิจารณ์อัตโนมัติที่ดังขึ้นในหัวของเราทุกครั้งที่ไม่ได้เป็นไปตามที่หวัง และนั่นคือปมปัญหาหลักที่ทำให้เราขาดความสงบสุขไปจากชีวิตค่ะ ปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอของคุณเลยนะคะ แต่เกิดจากความเข้าใจผิดในแก่นแท้ของการใช้ชีวิต เราเข้าใจว่าคุณพยายามอย่างหนักมากในการเป็นคนที่ดีที่สุดในทุกด้าน พยายามไม่ให้ใครต้องผิดหวัง พยายามทำทุกอย่างให้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การดูแลครอบครัวหรือแม้แต่การดูแลภาพลักษณ์ของตัวเองในสังคม แต่ในระหว่างทางของการพยายามนั้น คุณได้ละเลยคนสำคัญที่สุดในชีวิตไป นั่นก็คือตัวคุณเองค่ะ คุณได้มองว่าความผิดพลาดคือความล้มเหลวที่ต้องถูกลงโทษ คุณได้มองว่าความรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นสัญญาณของความอ่อนแอที่ต้องถูกเก็บซ่อนเอาไว้ และนั่นทำให้เกิดความขัดแย้งภายในใจอย่างรุนแรง คุณกำลังใช้พลังงานไปกับการต่อสู้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันบั่นทอนพลังชีวิต และทำให้คุณห่างไกลจากความสงบสุขที่เราทุกคนต่างปรารถนา เราอยากให้คุณลองพิจารณาดูว่า หากเพื่อนสนิทของคุณกำลังเผชิญกับความผิดหวัง แบบเดียวกันที่คุณกำลังเผชิญอยู่ คุณจะพูดกับเขาด้วยถ้อยคำที่รุนแรง และตำหนิติเตียนเหมือนที่คุณกำลังพูดกับตัวเองอยู่หรือไม่ แน่นอนว่าคำตอบคือไม่เลยใช่ไหมคะ คุณคงจะโอบกอดเขาให้กำลังใจ ให้คำแนะนำที่อ่อนโยน นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ที่เราจะมาสำรวจกันในตอนนี้ การเปลี่ยนเสียงวิจารณ์ในหัวของคุณ ให้กลายเป็นเสียงของความเมตตา และการโอบกอดค่ะ การพัฒนาตนเองที่ยั่งยืน ไม่ใช่การผลักดันตัวเองให้หนักขึ้นด้วยความเข้มงวด หรือการพยายามเป็นใครที่ไม่ใช่เรา แต่คือการสร้างฐานรากของความมั่นคงทางจิตใจจากภายใน ด้วยการมอบความรักและความเข้าใจกับตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข เราจะพาคุณค่อยๆคคลายปมความเข้มงวดนี้ออกไปทีละน้อย และเรียนรู้ที่จะโอบกอดทุกส่วนของชีวิต ทุกความรู้สึก ทุกความผิดพลาดด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เพราะเมื่อคุณทำได้ความสงบสุข และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็จะตามมาอย่างง่ายดายราวกับเป็นกฎธรรมชาติเลยค่ะ การที่เราเข้มงวดกับตัวเองมากจนเกินไปนั้น แท้จริงแล้วมันคือกลไกป้องกันตัวที่ผิดพลาด มันเกิดจากความกลัวที่เราจะถูกปฏิเสธ หรือถูกมองว่าไม่ดีพอ แต่วันนี้เราจะมาฝึกให้จิตใจของเราเชื่อมั่นว่า คุณคู่ควรกับความรักและความเมตตาอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรผิดพลาดไปบ้างก็ตาม การรักและเมตตาผู้อื่นได้อย่างแท้จริง นั่นคือการรักและเมตตาตัวเราเองก่อนเป็นอันดับแรก การเดินทางของการพัฒนาตนเองในวันนี้ จึงไม่ใช่การแสวงหาสิ่งใหม่จากภายนอก แต่คือการกลับมาที่บ้านในใจของคุณเอง แล้วจัดบ้านทำความสะอาด และเติมเต็มด้วยความรักที่มาจากแหล่งพลังงานที่แท้จริง นั่นก็คือตัวคุณเองทั้งหมดค่ะ และเราจะเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจกับกฎจักรวาลที่สนับสนุนแนวคิดนี้อย่างลึกซึ้งในลำดับต่อไปค่ะ
ในทางของจิตวิญญาณและความเข้าใจในกฎจักรวาลนั้น มีแนวคิดที่ลึกซึ้งอยู่ประการหนึ่ง ที่เชื่อมโยงโดยตรงกับการรักและเมตตาตนเอง นั่นก็คือกฎแห่งการสั่นสะเทือนค่ะ ทุกสิ่งในจักรวาลล้วนประกอบด้วยพลังงาน และสั่นสะเทือนที่ความถี่เฉพาะตัว และความรู้สึกของเราก็คือความถี่ที่ทรงพลังที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจมอยู่กับการตำหนิ การวิพากษ์วิจารณ์ หรือการปฏิเสธตัวเอง คุณกำลังส่งคลื่นความถี่ของความขาดแคลน และความไม่คู่ควร ออกไปสู่จักรวาล และตามกฎแห่งแรงดึงดูด สิ่งที่คุณจะดึงดูดกลับเข้ามาในชีวิต ก็คือสถานการณ์ ผู้คน หรือโอกาสที่ตอกย้ำความรู้สึกนั้นให้กับคุณนั่นเองค่ะ มันเป็นวงจรที่น่าเศร้า และเป็นกับดักที่ทำให้ชีวิตติดขัดอยู่เสมอ เพราะความรู้สึกภายในที่ไม่ดี จะสร้างผลลัพธ์ภายนอกที่ไม่ดี และผลลัพธ์ภายนอกก็จะยิ่งตอกย้ำความรู้สึกที่ไม่ดีนั้นให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก แต่เราสามารถหยุดมันได้ทันทีด้วยการเปลี่ยนความถี่ภายในของเราเสียใหม่ หัวใจของเรื่องนี้คือการตระหนักว่า การเมตตาตนเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นรากฐานสำคัญของการ Manifest ชีวิตที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง เพราะเมื่อคุณเลือกที่จะรักและเมตตาตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณกำลังปรับจูนคลื่นความถี่ของตัวเองให้เข้ากับความอุดมสมบูรณ์ ความคู่ควร และความรักที่แท้จริงค่ะ ลองนึกถึงการ Manifest ความมั่งคั่งร่ำรวยดูนะคะ หากภายในใจของคุณเต็มไปด้วยความรู้สึกว่า ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่สมควรได้รับสิ่งที่ดี ฉันทำผิดพลาดมาเยอะ ไม่ว่าคุณจะทำ Affirmation หรือ Visualization มากมายเพียงใด คลื่นความถี่ภายในที่ขัดแย้งกันนั้น ก็จะกลบพลังของคำพูดและภาพที่คุณสร้างขึ้นมาจนหมดสิ้น แต่เมื่อคุณเริ่มต้นจากการยอมรับและรักตัวเองอย่างที่ตัวเองเป็น พร้อมด้วยข้อบกพร่องและความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นทั้งหมด นั่นคือสัญญาณที่คุณกำลังส่งออกไปให้จักรวาลรับรู้ว่า ฉันคู่ควร ฉันมีค่า และฉันพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของฉันนะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมความมั่งคั่งร่ำรวยที่แท้จริง จึงไม่ได้เริ่มต้นจากการหาเงินที่เพิ่มขึ้น แต่มันเริ่มต้นจากการยกระดับความรู้สึกภายในของเราให้รู้สึกมั่งคั่งและคู่ควรเสียก่อน และกุญแจสำคัญในการยกระดับความรู้สึกนี้ ก็คือการโอบกอดตนเองด้วยความเมตตาอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ การพัฒนาจิตวิญญาณที่แท้จริง คือการเห็นแสงสว่างในตัวเอง และการเห็นแสงสว่างในตัวเองอย่างชัดเจนที่สุด ก็คือการที่คุณยอมรับและให้ความรักกับทุกด้านของตัวคุณเอง โดยเฉพาะด้านที่คุณมองว่าเป็นจุดอ่อน หรือข้อบกพร่อง การเมตตาตนเองช่วยให้คุณสามารถเผชิญหน้ากับความกลัว และความไม่มั่นใจได้อย่างกล้าหาญ โดยไม่จำเป็นต้องหลีกหนี หรือปฏิเสธความรู้สึกเหล่านั้น เพราะคุณจะพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยนว่า ไม่เป็นไรนะ ที่รู้สึกแบบนี้ เราอยู่ตรงนี้เพื่อรับฟังและโอบกอดเธอ การเมตตาตนเองคือการปรับจูนคลื่นความถี่ของเราให้เข้ากับความอุดมสมบูรณ์ และความรักที่แท้จริงค่ะ การทำสมาธิหรือการฝึกสติ ก็เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมในการช่วยให้คุณตระหนักรู้ถึงเสียงวิจารณ์ในหัว เมื่อเสียงนั้นดังขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องต่อสู้หรือปฏิเสธมัน แต่ให้เพียงแค่รับรู้มันด้วยความเมตตา แล้วเบี่ยงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจ และเลือกที่จะพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยนแทน นี่คือการทำ Affirmation ที่ทรงพลังที่สุดค่ะ การเลือกที่จะพูดว่า ฉันเลือกที่จะรักและเมตตาตัวเอง ในทุกขณะที่รู้สึกท้าทาย ก็เหมือนกับการส่งพลังแม่เหล็กแห่งความรัก ออกไปดึงดูดสิ่งดีๆ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เราสามารถเลือกเปลี่ยนพลังงานของเราได้ในทุกวินาทีที่เรารู้สึกตัว การตัดสินใจที่จะให้ความรักและความเมตตาแก่ตัวเองนั้น คือการตัดสินใจที่จะยกระดับความสั่นสะเทือนของเราทันที และเมื่อความถี่ภายในของเราเปลี่ยนไป โลกภายนอกก็จะเริ่มตอบสนองต่อความถี่ใหม่นั้น ด้วยการนำพาผู้คน โอกาส และสถานการณ์ที่สอดคล้องกับความรัก และความสุขเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างเป็นธรรมชาติและง่ายดายค่ะ นี่คือการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดที่ถูกต้องและยั่งยืนที่สุดค่ะ
หัวใจของการปฏิบัติในวันนี้ คือการโอบกอดตัวตนเก่า และสร้างตัวตนใหม่ด้วยความเมตตา เราทุกคนล้วนมีเรื่องราวในอดีต มีความผิดพลาด มีช่วงเวลาที่รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง และตัวตนเก่าของเราในอดีต ก็คือคนที่ทำสิ่งเหล่านั้นลงไป ตัวตนเก่าที่เคยอ่อนแอ ตัวตนเก่าที่เคยผิดพลาด ตัวตนเก่าที่เคยรู้สึกไม่คู่ควร คนส่วนใหญ่มักจะพยายามวิ่งหนี หรือปฏิเสธตัวตนในอดีตนี้ แต่ในทางจิตวิญญาณ การปฏิเสธส่วนหนึ่งส่วนใดของตัวเอง ก็คือการสร้างความแตกแยกภายในใจ และนั่นคือแหล่งกำเนิดของความไม่สงบสุข เราอยากให้คุณลองทำแบบฝึกหัดทางจิตใจเล็กๆ น้อยๆ นี้ไปพร้อมๆ กับเรานะคะ ให้คุณลองนึกถึงเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกผิดหวังในตัวเองมากที่สุด มองเห็นตัวคุณคนนั้นในอดีตอย่างชัดเจน ลองมองเข้าไปในดวงตาของเขา หรือเธอคนนั้นด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยการตัดสิน แล้วลองทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกับความรู้สึกเดิมๆ นั่นคือการยื่นมือออกไป โอบกอดตัวตนเก่าของคุณคนนั้นเอาไว้ ด้วยความรักและความเข้าใจอย่างอ่อนโยน บอกกับเขาว่าไม่เป็นไรนะ เราเข้าใจว่าตอนนั้นเธอทำได้ดีที่สุด เท่าที่เธอจะทำได้แล้ว ด้วยความรู้และประสบการณ์ที่มี หรือเธอปลอดภัยแล้ว เราจะดูแลเธอเองในตอนนี้ เธอไม่ต้องแบกรับความรู้สึกผิดนั้นไว้อีกต่อไป
การโอบกอดทางจิตใจนี้ เป็นการเยียวยาบาดแผลในอดีตได้อย่างลึกซึ้ง เพราะเมื่อคุณเมตตาและให้อภัยตัวคุณเองในอดีตได้ คุณก็จะปลดปล่อยพลังงานของความรู้สึกผิด ความละอายใจ และความโกรธแค้นที่เคยยึดติดคุณเอาไว้ และเมื่อความรักและความเมตตาเติมเต็มพื้นที่เหล่านั้น คุณก็จะรู้สึกเบาสบาย และมีพลังในการเดินหน้าต่อไปได้อย่างแท้จริง การที่เราสามารถโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบในอดีตได้ ก็เท่ากับเราได้ยอมรับความเป็นมนุษย์ ที่ต้องพบเจอทั้งความผิดพลาดและความสำเร็จ ซึ่งนี่คือองค์ประกอบสำคัญที่สุดของความเมตตาตนเองเลยค่ะ การปฏิบัติที่สองคือการเลือกที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองในปัจจุบันและอนาคต เรามาดูกันว่าเราจะสามารถเปลี่ยนความเข้าใจให้กลายเป็นการกระทำที่จับต้องได้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าโลกกำลังจะถล่มลงมา หรือช่วงที่เกิดความผิดพลาดขึ้นมา เราอยากให้คุณทำสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ ข้อที่หนึ่งคือ การสังเกตและเปลี่ยนบทสนทนาภายใน ทุกครั้งที่เสียงตำหนิเกิดขึ้น ให้คุณหยุดแล้วแทนที่ด้วยคำพูดที่อ่อนโยนและให้กำลังใจทันที เช่น จากทำไมเธอถึงทำพลาดแบบนี้อีกแล้ว เปลี่ยนเป็นไม่เป็นไรนะ เราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดนี้ และเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ข้อที่สองคือ การกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนเพื่อการดูแลตัวเอง การเมตตาตนเองรวมถึงการปกป้องพลังงานของคุณจากการถูกบั่นทอนด้วยนะคะ หากคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ หรืองานใดทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าจนเกินไป การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธด้วยความรัก ก็คือการเมตตาตนเองอย่างแท้จริง ข้อที่สามคือการให้อภัยตัวเองอย่างต่อเนื่อง เราไม่ได้ทำสิ่งต่างๆ ให้ถูกต้องได้ตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นเมื่อคุณทำผิดพลาด ให้หายใจเข้าลึกๆ ยอมรับมันอย่างรวดเร็วและบอกกับตัวเองว่า เราได้เรียนรู้จากสิ่งนี้แล้ว และเราให้อภัยตัวเอง แล้วเดินหน้าต่อไปเลยค่ะ การให้อภัยตัวเองไม่ได้หมายความว่าคุณลืมความผิดพลาดนะคะ แต่มันหมายถึงคุณเลือกที่จะไม่ให้ความผิดพลาดนั้น มีอำนาจเหนือความสุข และความสงบสุขในปัจจุบันของคุณอีกต่อไปแล้วค่ะ การโอบกอดตัวตนเก่า คือการเยียวยาบาดแผลในอดีต และปลดปล่อยพลังงานของความรู้สึกผิด เมื่อคุณทำสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ คุณกำลังสร้างตัวตนใหม่ที่แข็งแกร่ง สงบและเต็มไปด้วยความรัก ซึ่งเป็นตัวตนที่จะดึงดูดความมั่งคั่ง และความสุขเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดายค่ะ นี่คือการ Manifest ที่เริ่มต้นจากความรักตนเองอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นรากฐานที่มั่นคงและยั่งยืนที่สุดค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากภายในนี้ จะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อความมั่งคั่ง และความสัมพันธ์ของคุณ อย่างที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยค่ะ เมื่อคุณเริ่มเมตตาตนเองอย่างแท้จริง คุณจะสร้างสนามพลังงานแห่งความสงบสุข และความคู่ควรขึ้นมา และสนามพลังงานนี้เองที่เป็นแรงแม่เหล็กอันทรงพลัง ในการดึงดูดสิ่งดีงามเข้าสู่ชีวิตของคุณ เรามาดูกันที่เรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยก่อนนะคะ หลายคนมองว่าความมั่งคั่งคือเงินทองและทรัพย์สิน แต่นักปราชญ์และผู้ตื่นรู้ทุกคนล้วนเข้าใจตรงกันว่า ในระดับจิตวิญญาณ ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือ ความรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่ในตัวคุณ การที่คุณรักและเมตตาตัวเอง คือการที่คุณบอกกับจักรวาลว่า เรามีค่ามากพอที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งความรู้สึกมีค่าเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นความถี่เดียวกับความร่ำรวย คุณไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินในบัญชีถึงจำนวนหนึ่งก่อนถึงจะรู้สึกมีค่า แต่คุณต้องรู้สึกมีค่าก่อน แล้วเงินก็จะไหลตามมา การดูแลตัวเองให้ดีที่สุด การเลือกใช้เวลาและพลังงานกับสิ่งที่ยกระดับจิตใจของคุณ การลงทุนในความรู้และสุขภาพของคุณ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย แต่คือการแสดงความเคารพต่อตนเอง และมันจะสะท้อนกลับมาในรูปแบบของโอกาสทางการเงินที่ดีขึ้น อาชีพการงานที่ก้าวหน้าขึ้น และความมั่งคั่งที่ไหลเข้ามาอย่างง่ายดาย เพราะคุณได้เปิดประตูภายในเพื่อรับมันแล้ว ลองนึกถึงคนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ สิคะ พวกเขาไม่ได้ผลักดันตัวเองด้วยความกลัว หรือความรู้สึกว่าฉันยังไม่ดีพอ แต่ด้วยความรักในสิ่งที่ทำและความเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองต่างหากล่ะคะ ความเมตตาตนเองทำให้คุณกล้าที่จะขอในสิ่งที่คู่ควร กล้าที่จะปฏิเสธงานที่ไม่ให้คุณค่าที่เหมาะสม และกล้าที่จะเดินออกจากสถานการณ์ที่บั่นทอนความมั่งคั่งทางจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งการกระทำเหล่านี้เองที่เป็นการ Manifest ความร่ำรวยอย่างแท้จริง ต่อมาคือเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ การเมตตาตนเองเป็นเหมือนการตั้งมาตรฐานให้กับทุกความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณ เมื่อคุณรักตัวเองอย่างลึกซึ้ง คุณจะไม่มีวันยอมให้ใครเข้ามาทำลายความสงบสุข หรือความรู้สึกมีค่าของคุณได้ คุณจะดึงดูดคนที่เคารพและรักคุณในแบบที่คุณเป็น เพราะความรักที่คุณมอบให้ตัวเองนั้น เป็นเหมือนเครื่องกรองที่คัดสรรความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตของคุณเอง คุณจะพบว่าความสัมพันธ์ที่เคยเป็นพิษจะค่อยๆ หลุดออกไปอย่างเป็นธรรมชาติ และแทนที่ด้วยคนที่เข้าใจและสนับสนุนคุณอย่างแท้จริง หากคุณกำลังตามหาคู่ชีวิตที่ดี หรือต้องการปรับปรุงความสัมพันธ์ที่มีอยู่คำตอบไม่ได้อยู่ที่การพยายามเปลี่ยนใครอื่นเลยค่ะ แต่อยู่ที่การเพิ่มปริมาณความรักที่คุณให้กับตัวเอง ให้มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณเติมเต็มตัวเองจนล้นแล้ว ความรักที่เหลือเฟือนี้ก็จะแผ่ขยายออกไปสู่คนรอบข้างทำให้ความสัมพันธ์เหล่านั้นงดงามและยั่งยืนขึ้นเองโดยธรรมชาติ ความรักตัวเองยังช่วยให้คุณสามารถให้ความเมตตาแก่ผู้อื่นได้มากขึ้นด้วย เพราะเมื่อใจคุณเต็ม การให้ก็จะเกิดขึ้นโดยไม่มีเงื่อนไขและความคาดหวัง นี่คือจุดสูงสุดของความสัมพันธ์ที่ดีงามค่ะ การรักและเมตตาตนเองคือการตั้งมาตรฐานให้กับทุกความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณ มันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันคือการเลือกที่จะเป็นแหล่งพลังงานแห่งความรักและความอุดมสมบูรณ์ด้วยตัวของคุณเองในทุกๆวัน และเมื่อคุณทำได้ ความมั่งคั่งและความสุขก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณอย่างถาวรเลยค่ะ เพราะคุณได้สร้างพลังแม่เหล็กแห่งความคู่ควร ที่ดึงดูดทุกสิ่งดีๆ เข้ามาด้วยกฎจักรวาลอันเที่ยงตรงแล้วนั่นเองค่ะ
สิ่งที่เราอยากให้คุณได้นำไปคิดต่อยอด และให้มันกลายเป็นการตื่นรู้ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาลนั่นก็คือการมองเรื่องของการพัฒนาตนเอง และการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ด้วยมุมมองใหม่ทั้งหมดค่ะ ที่ผ่านมาเราอาจจะเข้าใจว่าการพัฒนาตนเอง คือการผลักดันตัวเองให้ไปถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม พยายามมากขึ้นทำงานหนักขึ้น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ในโลกภายนอก แต่นั่นคือการพัฒนาตนเองที่สร้างความเหนื่อยล้าให้กับจิตใจค่ะ การตื่นรู้ที่แท้จริงคือ การตระหนักว่าคุณสมบูรณ์แบบอยู่แล้วในตัวคุณเอง ความรักและความเมตตาที่คุณพยายามแสวงหาจากโลกภายนอก หรือพยายามทำดีเพื่อให้คนอื่นมอบให้ แท้จริงแล้วมันเป็นพลังงานที่มีอยู่แล้วอย่างเต็มเปี่ยมภายในตัวคุณ การเดินทางของการตื่นรู้จึงเป็นการเดินทางกลับเข้าสู่ศูนย์กลางแห่งความรักและความสงบสุขภายในตัวคุณเอง ไม่ใช่การออกไปตามหาอะไรใหม่ ๆ เลยแม้แต่น้อย ลองนึกถึงการทำ Affirmation หรือการ Manifest ที่เราพูดถึงนะคะคำว่าฉันคู่ควรกับความรักและความสุข จะทรงพลังมากที่สุดก็ต่อเมื่อมันไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูด แต่เป็นความรู้สึกที่ออกมาจากแก่นแท้ ของการยอมรับในคุณค่าของตัวเองอย่างไม่มีข้อแม้ เมื่อคุณเมตตาตนเองอย่างแท้จริง คุณจะหยุดการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใครคนอื่นได้โดยอัตโนมัติ เพราะคุณรู้ดีว่าการเดินทางของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน และคุณจะเริ่มชื่นชมในความก้าวหน้าเล็ก ๆ น้อย ๆ ของตัวเองในทุกๆวัน นี่แหละค่ะคือพลังของแนวคิดเชิงบวกที่ยั่งยืน มันไม่ใช่การเสแสร้งว่าทุกอย่างดี หรือการหลอกตัวเองให้มองข้ามปัญหา แต่มันคือการเลือกที่จะมองเห็นแสงสว่างในทุกสถานการณ์ และที่สำคัญที่สุดคือ การให้ความเมตตาแก่ตนเองในวันที่แสงสว่างนั้นริบหรี่ลง ด้วยความเข้าใจว่ามันคือส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดที่เราต้องเผชิญ การพัฒนาตนเองที่ยั่งยืนจึงเปลี่ยนจากการพยายามแก้ไขตัวเอง ไปเป็นการโอบกอด และยอมรับตัวเองในทุกสภาวะ การทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงนี้ได้ง่ายขึ้น ทำให้คุณสามารถสังเกตความคิดและความรู้สึกที่เข้ามา โดยไม่ตัดสิน และเลือกที่จะตอบสนองด้วยความเมตตาแทนการวิพากษ์วิจารณ์ เราอยากให้คุณถือคตินี้ไว้ในใจเสมอนะคะว่า ความรักคือความถี่สูงสุดในจักรวาล และเมื่อคุณเปิดใจรับความรักและความเมตตาต่อตนเองอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดกับจักรวาลว่า คุณพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ ทุกอย่างที่สอดคล้องกับความรักเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว สิ่งนี้จะนำไปสู่การตื่นรู้ในระดับจิตวิญญาณที่คุณจะเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณมี หรือสิ่งที่คุณทำ แต่มันขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ที่คุณมีกับตัวเอง ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยความเมตตาและความรักที่ไร้เงื่อนไขนั่นเอง และเมื่อความสัมพันธ์ภายในนี้แข็งแกร่งและงดงามแล้ว คุณก็จะเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องประกาย และดึงดูดสิ่งดีงามเข้ามาอย่างไม่สิ้นสุด การตื่นรู้ที่แท้จริงคือการตระหนักว่าคุณสมบูรณ์แบบอยู่แล้วในตัวคุณเอง นี่คือหัวใจสำคัญของการสร้างชีวิตที่มีคุณภาพและสงบสุข มันคือการยอมรับว่าเราทุกคนล้วนมีมิติของความเป็นมนุษย์ ที่ต้องพบเจอทั้งความสุขและความเศร้า แต่เรามีอำนาจในการเลือกที่จะตอบสนองต่อทุกสิ่งด้วยความเมตตาเสมอ และความเมตตาตนเองคือประตูบานแรก ที่พาเราไปสู่การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์และมีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงจากภายใน โลกภายนอกก็จะเปลี่ยนแปลงตาม โดยที่ไม่ต้องพยายามไขว่คว้าเลยค่ะ
การรักและเมตตาตนเอง คือการกระทำที่ทรงพลังที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ไม่ใช่แค่ในแง่ของจิตใจ แต่ยังรวมถึงความมั่งคั่ง ความรัก และความสงบสุขโดยรวมด้วยค่ะ การเริ่มต้นไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ มันเริ่มต้นจากวินาทีที่คุณเลือกที่จะหยุดตำหนิตัวเอง และแทนที่ด้วยคำพูดที่อ่อนโยนและให้กำลังใจ เริ่มจากการให้อภัยตัวเองในทุกสิ่งที่ผ่านมา และโอบกอดตัวตนเก่าของคุณด้วยความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วเดินหน้าต่อไปด้วยความเมตตาตนเองในทุกย่างก้าว เราขอให้คุณนำการปฏิบัติเหล่านี้ไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคุณอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่หนึ่งคือ การมีช่วงเวลาแห่งความเมตตาตนเอง เพียงแค่วันละห้านาที มองตัวเองในกระจกและพูดสิ่งดีๆกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและจริงใจ ข้อที่สองคือ การฝึกสติรู้ตัว ทุกครั้งที่รู้สึกว่ากำลังตำหนิตัวเอง ให้หยุดและหายใจเข้าลึกๆ แล้วเลือกที่จะเปลี่ยนความคิดนั้นเป็นความเมตตาแทน
และข้อที่ สาม คือ การทำ Affirmation ที่เราจะมอบให้ในวันนี้ ให้เป็นเหมือนบทสวดประจำใจ ให้พลังงานของคำพูดเหล่านี้ เข้าไปเปลี่ยนแปลงความเชื่อของคุณจากระดับจิตใต้สำนึก เราอยากจะทิ้งท้ายด้วย Affirmation ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุดให้กับคุณนะคะ ให้คุณพูดตามเราในใจอย่างช้าๆ ด้วยความรู้สึกที่จริงใจที่สุดค่ะ ฉันเลือกที่จะรักและเมตตาตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข เพราะฉันรู้ว่าฉันสมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ฉันคู่ควรกับความสุข ความสงบ และความมั่งคั่งทุกรูปแบบ เพราะฉันคือแหล่งกำเนิดของความรักและความอุดมสมบูรณ์ ฉันคือคนที่ฉันรัก และดูแลดีที่สุดในโลกใบนี้ และการรักตัวเองคือการให้ของขวัญที่ดีที่สุดแก่โลกใบนี้ด้วยค่ะ ให้ประโยคเหล่านี้กลายเป็นบทเพลงแห่งจิตวิญญาณ ที่บรรเลงอยู่ในใจของคุณทุกเช้าและก่อนนอนนะคะ เมื่อคุณทำได้ เราสัญญาค่ะว่า ชีวิตของคุณจะค่อยๆเติมเต็มไปด้วยแสงสว่าง ความสงบ และความอุดมสมบูรณ์อย่างที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริงค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเรื่องที่ทำได้ และเราเชื่อมั่นในพลังแห่งความรักและความเมตตาที่อยู่ในตัวคุณเสมอ เราขอเป็นกำลังใจให้คุณโอบกอดตัวเองในทุกๆวันนะคะ ถ้าสิ่งที่เราได้แบ่งปันในวันนี้ ให้พลังและแรงบันดาลใจกับคุณไม่มากก็น้อย เราอยากให้คุณช่วยกดไลค์และแบ่งปันคลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก ที่อาจจะกำลังต้องการความเมตตาจากตัวเองนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อให้เราได้มีโอกาสแบ่งปันเรื่องราวดีๆ และแนวคิดที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ขอให้คุณใช้ชีวิตด้วยความรัก ความสงบ และการตระหนักรู้ในคุณค่าของตัวเองเสมอนะคะ และมาร่วมเติบโตเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ